สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการแต่งหน้ากันนะคะ เนี่ยค่ะนางแบบ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเลยค่ะ ถ่ายนางแบบ ถ่ายนางแบบครับโต้ ชื่ออะไรคะนางแบบเราวันนี้
มันเป็นอันนี้
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวกับกล้อง แนะนำตัว แนะนำตัวก่อนหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรคะ
ที่ดิ่ง
เว้ย มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมา
ชื่อสา
เราเริ่มมา make up กันเลยนะคะ มาโต้ถ่ายนะครับ อ่า หันหน้ามาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็จะทำการเขียนคิ้วให้นางแบบก่อนนะคะ เนื่องจากว่านางแบบ เห็นหน้านานุชไหมโต้
ไม่เห็น
เอาก็ให้เห็นนานุชด้วยสิ เนี่ยค่ะ ให้เห็นนานุชกับอลิสา เนื่องจากหน้านางแบบ
เห็นแค่หน้า
ก็โต้ก็ขยับไปให้เห็นนะนุชจะแต่งหน้าให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเออ
ทำดี
เออทำดีๆเห็นไหมครับ
เป็นราชบัน
เห็นไหม
เห็น
ไกลไหม
เห็นครบเลย
อ่า ขยับมาอีก เอาให้เห็นชัดๆนันุชจะถ่าย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากดูนะคะ นางแบบไม่มีคิ้วนะคะ เราจะทำการเขียนคิ้วให้นะคะ เริ่มจากเนี้ยค่ะ โต้มาถ่ายหน้าน้องใกล้ๆเร็ว อ่า นี่ถ่ายหน้าน้องสิ เราจะทำการเขียนคิ้วให้นางแบบนะคะ เนี่ยค่ะ
เหยียบหน่อยเป็นย่า
โอ้โห หลับตา โอ้โห ดูคิ้วนางแบบนะคะ โก่งมาก เห็นชัดไหมโต้
เห็น
นี่ค่ะ ทำหน้าดีๆนะคะนางแบบ อือหืออ่ะหลับตาดีๆค่ะ ไม่ไม่หลับอย่างนั้น หลับธรรมดา หลับเหมือนเออ อย่างนั้นแหละ นี่นะคะ ดูคิ้วนางแบบนะคะ เริ่มเป็นทรงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เห็นหน้าน้องชัดไหม
เห็น
เราจะมาลง shimmer ที่เปลือกตากันนะคะ นางแบบ
สาเงย เงยหน้าขึ้น
หลับตาค่ะ เงยหน้า หลับตาธรรมดา นะคะ เราก็จะลง shimmer ตัวนี้ให้นางแบบนะคะ อ่า หลับตาดีๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมากรีดเป็นอายไลเนอร์นะคะ นางแบบคือ เราจะกรีดเป็นอายไลเนอร์สีฟ้าเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับดวงตานะคะ เนี่ยค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ อ่า หลับตาธรรมดานะคะอ่ะหลับตาค่ะ หลับตา
มันย่าจะเอาหัวบาน
เบญย่าอย่าบังน้อง นี่นะคะ โอ้โห
เต็มเต็มหน้า
น่ารัก เห็นหน้าสาไหม
เห็น
โอ้โห ไหนลืมตาให้ผู้ชมดูหน่อยคะ เห็นไหมคะ มีหางตาแล้ว สีฟ้าน่ารักมาก ไหนเงยหน้า โอ้โห ตอบ อ๋อค่ะเดี๋ยว
มันผีเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะไหนดุนเงยหน้าสิคะ
<laughs>
โอ้โห สวยจังไหนหลับตาค่ะ
โอ้หัวมันบันน่ะ
หลับตานะคะ
<laughs> เห็นแต่ผมนะนุช
อ่าเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงแก้มนะคะ นางแบบ
สา สาเอาหัวขึ้น
เพื่อเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับ
สาหัวขึ้น
เห็นหน้าน้องไหม เพื่อเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับใบหน้านะคะ เราจะมาทำไฝปลอมนะคะ เงยหน้าค่ะ หลับตา หลับตาค่ะ หลับตา
ไฟ ไฟ
เห็นเห็นเห็นไฝนางแบบไหมคะ
ไฟ
นางแบบเงยเงยก่อน นางแบบเงยหน้า
ไฟ หัวนั้นบันอะ
มา เงยหน้าก่อนนะคะ